จนนิพพานนั้นจึงอยู่เหนือสุขเหนือทุกข์ เหนือดีเหนือชั่วเหนือบุญเหนือบาป แล้วก็อยู่ที่ตรงนั้น วัฏสงสารคือความทุกข์อยู่ที่ไหนความดับทุกข์ก็อยู่ที่นั่น เพราะว่ามันเป็นความดับของความทุกข์ มันมีคลื่นที่ตรงไหนในน้ำนั้นมันก็มีความหมดคลื่นที่ตรงนั้นนะเมื่อมัน ไม่มีอะไรปรุงแต่งให้เกิดคลื่นมันก็มันดับคลื่นอยู่ที่ตรงนั้นไม่มีคลื่นอยู่ที่ตรงนั้น มันให้หานิพพาน ได้ที่วัฏสงสาร หาจุดเย็นที่สุดกลางเตาหลอมนี่เป็นอุปมาแต่เข้าใจยาก ให้หาความว่างที่สุดกับท่ามกลางความวุ่นมันเข้าใจยากแต่ที่แท้มันจริงที่สุดเลย ในความว่างเราจะหาพบหรือมองเห็นที่ความวุ่น เอาความวุ่นเป็นปฏิกิริยาเป็นในควันหรือเป็นคลื่นที่เกิดขึ้น ปิดบังความว่าง นั้นต้นมะพร้าวนาลิเกกลางทะเลขี้ผึ้งก็มีประโยชน์นะมีประโยชน์เป็นอุปกรณ์ การคิดนึกนี้มาก ถ้าไปนั่งดูมันบ่อยๆก็คงจะมีความคิดก้าวหน้า นิพพานหาพบที่วัฏสงสาร ที่คนฉลาดมาเหนือเมฆก็ว่าเป็นสิ่งเดียวกันเสีย ว่ากิเลสกับโพธิเป็นของสิ่งเดียวกันเสีย คือว่าเพิกถอนไปเสียให้หมดให้เหลือแต่ความว่าง กิเลสก็ว่างโพธิก็ว่างวัฏสงสารก็ว่างนิพพานก็ว่าง น้ำคดไม่ได้แม่น้ำคด นั้นเอาไอ้น้ำที่ไม่รู้จักคดนั่นเป็นหลัก ส่วนแม่น้ำเป็นเรื่องมายาเป็นเรื่อง หลอกลวงเดียวๆเท่านั้น นี่กิเลสเป็นเรื่องหลอกลวงเดียวๆความไม่มีกิเลสเนี่ยของแท้ของถาวร ความว่างถาวรความวุ่นนี่เป็นของมายาเดียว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  แต่มันก็เปลี่ยนแปลงไม่ค่อยจะมีที่สิ้นสุด มันเปลี่ยนได้มากไม่มีที่สิ้นสุด ที่ยิ่งมนุษย์ก้าวหน้าในทางการประดิษฐ์ ในทางสร้างเหยื่อของกิเลสอย่างสมัยปัจจุบันนี้นะครับ มนุษย์นี่จะถูกขังอยู่ในความหลอกลวงนี้ไม่มีที่สิ้นสุด เป็นมนุษย์สมัยนี้ออกไปจากความหลอกลวงได้ยากกว่ามนุษย์สมัยพระพุทธกาล เพราะว่าสมัยนี้มันเก่งในทางสร้างสิ่งที่หลอกลวง ยั่วยวนหลอกลวง นั่นเรา ถ้าเรา ต่อสู้ได้ชนะได้เราก็เก่งกว่ามนุษย์ครั้งพุทธกาล จะถือเป็นโชคดีหรือโชคร้ายก็ได้ทั้งนั้น ถ้าถือว่ามันมาสำหรับให้เรามีความสามารถกว่าก็เป็นโชคดี ถ้ามองไปในแง่ท้อแท้ว่าสมัยนี้มันเต็มไปด้วยสิ่งยั่วยวน ก็เป็นโชคร้าย ผมสมัครที่จะถือมันเป็นโชคดี มันให้บทเรียนที่สูงที่ยากที่ ละเอียดที่ประณีต เราทำได้มันก็เก่งกว่าก็เป็นโชคดี หาความ ว่าง ในความวุ่น ให้พบได้ เมื่อโลกมันบ้ากันอย่างไรเราไม่บ้า เมื่อมันเป็นทุกข์ร้องห่มร้องไห้กันเราไม่มีความทุกข์เลยเอาสิ ธรรมะช่วยได้อย่างนี้ ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยช่วยให้อยู่ในโลกที่มีความทุกข์โดยไม่ต้องมีความทุกข์ นี่เรามันไม่เข้าถึงธรรมะของพระพุทธเจ้าเสียเองแล้วก็ไปโทษโลกนี่เราก็บ้าอีกเท่าตัวสองเท่าตัว ก็รีบทำตัวให้เข้าถึงธรรมะของพระพุทธเจ้าโลกนี้ก็เป็นของเล็กไม่มีความหมายอะไร จิตนี้ก็ไม่มีความทุกข์รักษาความสมดุลความปกติภาวะเดิมแท้ไม่ได้ เนี่ยความ สมดุล คือความไม่เกิด คือความไม่มีอะไรเกิดเพราะนั้นก็ไม่มีอะไรตาย จึงหมายถึงไม่มีตัวกูไม่มีของกูไม่มีคนนะแล้วก็ไม่มีเกิดแล้วก็ไม่มีตาย ถ้าใครมองเห็นข้อนี้คนนั้นไม่มีเกิดไม่มีตาย พูดโดยสมมติว่าตายแล้วก่อนตาย คือว่าดับเป็นธรรมชาติเดิมเสร็จแล้วก่อนแต่ที่ร่างกายนี้จะแตกดับ ปริญญาสวนโมก ตายให้ได้ซะก่อนตาย ไม่มีอะไร มากกว่านั้น นั่นถือเอาความสมดุลเป็นความไม่เกิด ถ้าไม่สมดุลก็มีความเกิด ถ้าสมดุลแท้ๆทางฟิสิกส์ไอ้โลกทางฟิสิกส์นี้ก็ไม่เกิดขึ้น ถ้าสมดุลทางจิตใจความยุ่งใจต่างๆก็ไม่เกิดขึ้น ถ้ามีความสมดุลทางวิญญาณ ตัวกูของกูก็ไม่เกิดขึ้นก็เป็นสุญญตาอยู่เรื่อย เนี่ยเรียกว่า ไม่เกิด ไม่เกิดก็คือไม่ได้ตาย ถ้าเรามองเห็นอันนี้ก็คือเรามองเห็นความไม่เกิดความไม่ตาย คือมองเห็นนิพพาน ก็หมายความว่ามัน จะเรียกว่าอะไรก็ได้ โดยสมมตินะแต่เรียกโดยถูกต้องแล้วเรียกว่า ความว่าง ความสมดุล เป็นความ ว่างความว่างเป็นความสมดุล คนที่เห็นแต่เรื่องกินเรื่องกามเรื่องเกียรติไม่มีทางจะเข้าใจ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ใหม่ๆท้อแท้ไม่อยากสอนนี่ตรัสรู้เรื่องนี้แล้ว ไม่ท้อแท้ใจไม่อยากสอน คือเห็นว่ามันไม่มีใครเข้าใจ จะไม่มีใครเข้าใจป่วยกา มันมีความลึก มากอย่างนี้เรื่องสุญญตาเรื่องอนัตตาเรื่องนิพพานนี่ ความไม่เกิดนี่ แต่แล้ว อาศัย ความกรุณา ซึ่งอบรมมามากแต่การก่อน มาเชื้อเชิญ เหมือนกับเป็นมหาพรหมมาเชื้อเชิญว่าอุ้ยมันยังมีบางคนอาจจะเข้าใจได้มั้ง ก็คิดว่าสอนคนเหล่านี้ก็แล้วกันมีไม่กี่คน ก็เลย เรียน พระฤทัยใหม่ว่าเอาละสอนเรื่องนี้ สอนเรื่องสุญญตา หรือเรื่องที่เนื่องด้วยสุญญตา เรียกว่าสุญญตปฏิสังยุตตาสุตตันตา เรื่องทั้งหลายที่เกี่ยวเนื่องกับสุญญตาสอนเป็นตถาคตภาสิตา เป็นคำที่ตถาคตกล่าว คัมภีราลึกซึ้งคัมภีรัตถามีอรรถอันลึกซึ้งโลกุตตรา นำไปเหนือโลก พระพุทธเจ้าสอนแต่เรื่องที่เนื่องกับสุญญตาเป็นพระพุทธภาษิตมีอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวนี้คนบ้าๆในเมืองไทยเนี่ยว่าสุญญตาไม่เกี่ยวกับพุทธศาสนาเสียอีก ผมเขียนไปว่าพระพุทธเจ้าจะสอนแต่เรื่องสุญญตาหรือเกี่ยวสุญญตาเรื่องอื่นไม่สอน ก็ไปดูบาลีดีกว่า นี่พวกฝรั่งก็ไม่เคยฟังเรื่องนี้ไม่เคยเข้าใจอย่างนี้มีคนเขียนมาถามจากสวีเดนว่าอยู่ที่ตรงไหนในพระไตรปิฎก เห็นผมก็ยังไม่ตอบมันอยากโง่ ก็เรื่องสุญญตาทั้งหลายที่ขึ้นเลยว่าเย เก สุตตันตาสุญญตาปริสังยุตตาที่เราอ้างมาพูดไว้ในเรื่องสุญญตานะในสุญญสังยุตตนิกายมีมาก และมีทั่วไปในพระไตรปิฎก ก็ให้ถือว่าสุญญตาคือความว่าง คือความสมดุลอันแท้จริง ไม่เป็นการเกิดแห่งสิ่งใด ที่เมื่อใดไอ้มนุษย์นี่นะไม่ใช่สุญญตานะมนุษย์เนี่ยมันมีตาหูจมูกลิ้นกายใจ มนุษย์โง่โง่นี่มันรับอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์มันปรุงแต่งเป็นควันกลุ่มขึ้นมาเป็นตัวกูของกูมี ยินดียินร้ายมีสุขมีทุกข์นั่นมันไม่เกี่ยวกับสุญญตา สุญญตาคงเป็นสุญญตา เช่นเดียวกันน้ำไม่มีคดแต่แม่น้ำมันคด นี่ข้อความที่ว่า ความสมดุลคือความไม่เกิด ความสมดุลคือความว่าง ความสมดุลแท้จริงคือธรรมชาติแห่งนิพพาน เป็นแดนที่รำงับแห่งสังขารทั้งหลายทั้งปวง นั่นแหละพอกันทีกันนี้ เลยเวลามาก